แนะนำเครื่องดนตรีไทย ระนาดเอกมโหรี ระนาดมโหรี ถ้าเรากล่าวถึงคำว่ามโหรีนั้น เราจะต้องนึกถึงวงมโหรีที่แบ่งออกเป็นเครื่องสี่และเครื่องหก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเห็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายเป็นส่วนใหญ่ แต่ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ วงมโหรีได้เพิ่มระนาดมโหรีและฆ้องมโหรี หรือที่เรียกกันว่า ฆ้องกลาง เข้ามาร่วมบรรเลงกับวงเครื่องสาย ซึ่งเราจะพบเห็นระนาดมโหรีนั้นในวงมโหรีเครื่องเดี่ยว วงมโหรีเครื่องใหญ่ และวงมโหรีเครื่องคู่ รูปร่างของรางระนาดเอกมโหรีนั้นจะคล้ายๆกับรางระนาดเอกของวงปี่พาทย์ทุกๆประการ แต่ด้วยลักษณะของการบรรเลงนั้นจะบรรเลงผสมกับวงเครื่องสาย และในสมัยนั้นส่วนใหญ่จะใช้ผู้หญิงในการบรรเลง จึงได้ดัดแปลงขนาดของรางระนาดให้มีขนาดที่เล็กลง เพื่อความเหมาะสม อีกทั้งมีเสียงที่ไม่ดังจนเกินไป และได้สร้างรูปแบบของการบรรเลงที่มีความเฉพาะตัว แตกต่างจากระนาดเอกของวงปี่พาทย์ได้อย่างชัดเจน ในการบรรเลงผสมกับวงเครื่องสายนั้น ระนาดเอกมโหรีจึงมีการเทียบเสียงใหม่ ซึ่งจะให้ลูกทวนหรือเสียงต่ำสุด สูงกว่าระนาดเอกของวงปี่พาทย์สองเสียง เทียบได้กับเสียงที และไล่เรียงตามลำดับจนถึงลูกยอด หรือเสียงสูงสุด เท่ากับเสียงลา จำนวนลูกระนาดนั้นมี ยี่สิบเอ็ด ลูก หรือเสียงทีมีจำนวนลูกระนาด ยี่สิบสอง ลูก ส่วนประกอบของรางระนาดเอกมโหรี หนึ่ง โขนระนาด สอง เท้าระนาด สาม ตะขอ สี่ ไม้ตี ห้า ฝาประกบ หก ผืนระนาดเอกมโหรี สาธิตการบรรเลงระนาดเอกมโหรี ตัวอย่างการบรรเลงในรูปแบบวงมโหรีเครื่องคู่